เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนุชนาถ จารุวงษ์เสถียร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรศรีสะเกษเขต 9 พรรคเพื่อไทย วันนี้ดิฉันมีข้อหารือท่านประธานดังนี้ค่ะ 1. ดิฉันได้รับการร้องเรียนจากผู้นำชุมชน กรรมการบริหารสถานศึกษา และผู้ปกครองโรงเรียนบึงบูร ตำบลบึงบูร อำเภอบึงบูร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ด้วยโรงเรียนบึงบูรได้รับผลกระทบจากพายุโนรูทำให้เกิดน้ำท่วม ต้นไม้โค่นทับอาคารอเนกประสงค์ทำให้หลังคาเสาและโครงสร้างของอาคารอเนกประสงค์เกิดความเสียหายเสี่ยงต่อความปลอดภัยของนักเรียน ท่านประธานคะ เวลาผ่านไป1 ปี สภาพอาคารยังเหมือนเดิม ดิฉันขอฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ ขอให้ลงมาช่วยดูแลด้วยค่ะ เรื่องที่สองดิฉันได้รับการร้องเรียนจากผู้นำชุมชนอำเภอยางชุม 4 ตำบลค่ะ 1 ตำบลยางชุมใหญ่ 2 ตำบลบึงบอน 3 ตำบลคอนกาม 4 ตำบลลิ้นฟ้า ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นอาชีพเกษตรกร แต่ขาดไฟฟ้าเกษตร ขอให้ขยายไฟฟ้าเพื่อการเกษตรด้วยค่ะ ดิฉันขอฝากท่านประธานผ่านไปยังผู้รับผิดชอบ ให้ลงมาช่วยเหลือพี่น้องด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ